السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نفعنا بعلومنا في الدارين. اللهم يسر أمورنا هذا ولا تعسر أمورنا هذا وعافنا من كل فتن الجنة والناس أجمعين إنك نعم المولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ก็สลามหน้าที่สามสิบสี่นะครับบรรทัดที่สี่นับแต่ล่างนะอืมวันก่อนในวงเล็บที่ลูกศิษย์คอมเมนต์ถามว่าว่ามุฟตากิรอนหรือมุฟตากิรอนอ่าอ่าในวงเล็บที่ผมอ่านวันก่อนว่าวากาซายุคอซุฟีฮิไอดอนอันนะฮูลายะญิบุอะลัยฮิตะอาลาฟิลุชัยอิมมินัลมุมกินาตวะลาตัรกุฮูอิซลาวะญะบะอะลัยฮิตะอาลาชัยอุมมินฮาอักลันกัสซวาบิมะซะลันลากานะอัซซะวะญัลละมุฟตากิรอนอิลาซาลิกะชัยมุฟตากิรอนนะครับอ่าเป็นคอบาของอ่าคอบาของกานาอ่าลากานาอ่ากานะรอปออิเซงนาซะคอบาและอิเซมของมันอยู่ไหนล่ะจัลละวะอัซซามุสตะเตฮุวะลากานะฮุวะจัลละวะอัซซามุฟตะกิรอนอืม อ่ะมาดูนะครับ หน้าหน้าสามสิบสี่เมื่อกี้บรรทัดที่สี่นับแต่ล่างนะ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال مصنف رحمه الله تعالى Dan telah menyatakan yang ampunyo karangan nyo kelimoh nah yang ampunyo nyo kelimoh ถ้าไม่มีโยยังอัมปูมันก็แปลไม่ได้ อัมปูโยนี่แปลว่าเจ้าของ ซอฮิบอ่า และได้ให้ความชัดเจนด้วยเจ้าของ karangan เจ้าของปลายปากกา ให้ความชัดเจนว่า akan Maha Suci Allah Ta'ala daripada gharar ให้ความชัดเจน กับมหาบริสุทธิ์อัลลอฮฺตะอาลา จากการ จากการเอาประโยชน์ นั่น daripada gharar ซึ่งข้างบนนั้นที่มาบ่อยก็คือมุสลิฮัตมุสลิฮัตมุสลิฮัตก็แปลมาจากกอรอตตัวนี้แหละ กอรอตคือภาษาอาหรับ และมุสลิฮัตนั้นก็ความหมายเดียวกับว่าฟาอิดะห์เอาประโยชน์ อ่า และมุซอนเนฟได้ให้ความชัดเจน กับการมหาบริสุทธิ์อัลลอฮฺตะอาลา daripada gharar จากการเอาประโยชน์ ไม่ว่าจะประโยชน์ อะไรจากอะไรก็ตาม อ่า จะด้วยฮุกมที่วางไว้ ก็มหาบริสุทธิ์ที่จะ เอาประโยชน์จากฮุกม หรือจากมัคลุกที่พระองค์สร้างก็มหาบริสุทธิ์เช่นกัน Dengan katonyo nyo yang ampunyo karangan ด้วยการกล่าวโยโยยังอัมปุญโญ karangan กล่าวว่า Dan jikalau tiada maha suci Allah Ta'ala daripada gharar ถ้าเกิด นี่เป็นการสมมุติฐานนะครับเพื่อจะให้เกิดความยาเกณฑ์ อย่าเข้าใจผิดว่าการสมมุติฐานนี้ ผิดหลักศาสนาหรือไม่มีในอิสลามอย่าเข้าใจผิด ในอัลกุรอานเยอะแยะตั้งสมมุติฐานเพื่อจะให้เกิดความยาเกณฑ์ อ่า วะอินกุนตุมฟีรอยบิมมิมมานัซซัลนาอะลาอับดินาฟะตูบิซูเราะติมมิมมิสลิ นั้นตั้งสมมติฐานเหมือนกันนั้น วะอินกุนตุม ถ้าเจ้าทั้งหลายโอ้ชาวคัมภีร์ อ่า ฟีรอยบิมมิมมานัซซัลนา ฟีรอยบิมฟีชักกิน อยู่ในความคลางแคลงใจ ไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยเชื่อ มิมมานัซซัลนา จากสิ่งที่เราได้ประทานอาลาอับดีนาบนบ่าวของเรานี้ก็คือ หมายถึงอัลกุรอานที่ถูกประทานให้กับนบีมุฮัมมัด ถ้าชาวคัมภีร์เหล่านั้นมีความคลางแคลงใจ หรือไม่ใช่ชาวคัมภีร์มนุษย์โลกคนใดก็ตาม ฟะตูบิซูเราะติมมิมิสลิ ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงทำเหมือนกับอายัดอัลกุรอานสักนิดหนึ่งก็ยังดี อ่าฟะตูบิซูเราะติน เจ้า อ่า dan bawa datang buatlah olehmu dengan satu surah bimithli อ่า seupama Al-Quran ถ้าเจ้าสงสัยนี่ เห็นไหมล่ะนั่นจะบ่งบอกที่อัลลอฮ์ ลงอายัดประทานลงมา ถามตั้งสมมุติฐาน อ่าเพราะ บางคนในยุคนั้นพร่อย บอกว่าอัลกุรอานคือการแต่งของมุฮัมมัดบินอับดุลลอฮ์ อ่า และปากต่อปากพูดพูดพูดเพื่อเป็นการดิสเครดิตนบีเรา ไอ้ประเภทดิสเครดิตมีมาตั้งแต่นู่นไม่ใช่สมัยปัจจุบันอย่างเดียว นั่นแหละอายัดอัลกุรอานประทานลงมาถ้าเจ้าคลางแคลงใจก็ลองทำแล ให้เหมือนกับอัลกุรอาน สักหนึ่งซูเราะห์สั้นๆเหมือนอินนะอะตอยนา ก็ไม่เป็นไรลองทำแหละ ปรากฏว่าตั้งแต่นู้นจนกระทั่งปัจจุบัน ไม่มีมนุษย์เก่งกาจคนไหนสามารถทำได้ นั่นเป็นการบ่งบอกว่า พระองค์อัลลอฮ์ประทานลงมาจริงๆอ่า มีนำซ้ำยังบอกอีกท้ายอายัดว่า ฟะอิลลัมตัฟอาลูวะลันตัฟอาลู ถ้าเจ้าไม่สามารถจะทำได้ และต่อไปก็ยังไม่สามารถทำได้เหมือนกัน ฟัตตะกุนนารัลลตีวะกูดุฮันนาสวัลฮิญาเราะห์ จงยำเกรง ไฟนรกบทลงโทษอันร้อนแรง ในนรกเถิด หมายถึงอย่าดื้อเชื่อเถิดกับอัลกุรอานเชื่อเถิดกับมุฮัมมัด เข้าใจนะครับ อ่า แต่นั่นแหละครับพี่น้อง <coughs> เมื่อหัวใจมันบอดตับมันบอด บอกยังไงชวนยังไงเตือนยังไง ไม่รู้สึกรู้สา คำพูดที่มีราคากลายเป็นไร้ประโยชน์ เพราะหัวใจมันบอด เข้าใจนะครับ อ่า เหมือนนั่นแหละ คนบางคนเราพูดไม่กี่คำก็เข้าใจแล้ว แต่บางคนเราพูด เยอะมากบ่อยมาก ชักอายัดนู้ชักหะดีษนี้ชักหลักฐานนู้ชักหลักฐานนี้ ก็ก็ไม่เชื่ออยู่ดี อ่านั่นแหละ มันตรงเลยกับที่พระองค์อัลลอฮ์ระบุอีกในอัลกุรอานว่าวะอินอะตัยตัลลซีนะอูตุลกิตาบบิอายะติม มาตะบิอูกิบละตัก โอ้มุฮัมมัดเอ้ยต่อเจ้าเอาหลักฐานใดๆกี่หลักฐานให้จากให้กับชาวคัมภีร์ เขาก็หัดตามเจ้าหัดตามเจ้าไหมโอ้มุฮัมมัดเอ้ย เห็นไหมครับนั่นจะบ่งบอกว่าเมื่อ หัวใจถูกปิด ใครก็ชี้นำไม่ได้แล้ว สัจธรรมจริงๆที่รอซูลุลลอฮ์ว่าว่ามันยุดลิลฟะลาฮาดียะละผู้ใดก็ตามที่พระองค์อัลลอฮ์ต้องการจะให้เขาหลง ฟะลาฮาดียะละ ไม่มีมนุษย์หน้าไหนจะชี้นำมันได้ นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกขออัลลอฮ์ปกป้องพวกเราให้ห่างไกลจากคำว่าดอลลาร์ละ อืมอ่ะดูต่อ มุซันเนฟได้สมมุติฐานว่า Dan jikalau tiada maha suci Allah Ta'ala daripada gharad. ถ้าพระองค์อัลลอฮ์ไม่มหาบริสุทธิ์จากผลประโยชน์ อ่าก็คือยังเอาประโยชน์ จะเอาประโยชน์ด้วยการกระทำหรือจากฮุกมก็ตาม Seperti เช่น bahawa ada wajib atasnya, bahawa adalah wajib atasnya เช่นโดยที่มีการวาญิบ กับอัลลอฮ์ Berbuat sesuatu วาญิบที่จะต้องทำสิ่งสิ่งหนึ่ง daripada mumkinah pada akal. วาญิบที่อัลลอฮ์จะต้องทำสิ่งสิ่งหนึ่งจากบรรดามุมกินวาญิบในหลักอากาศ Atau meninggalkan dia, meninggalkan sesuatu daripada mumkinah. หรือวาญิบกับอัลลอฮ์ที่จะต้อง ละทิ้งสิ่งนั้น อ่า ในหลักอาการเหมือนกัน ถ้าเป็นวาญิบสร้างหรือไม่ก็วาญิบทิ้ง Nescaya lazimlah berkena Allah Ta'ala ย่อมเกี่ยวโยงอย่างเด็ดขาด Berkehendak Allah Ta'ala เกี่ยวโยงถึงการที่จะต้องพึ่ง ต้องอาศัย yang menolak daripadanya ผู้ที่ผลัก daripadanya daripada Allah kekurangan ความบกพร่อง ก็เท่ากับอัลลอฮ์ก็ต้องพึ่งพาสิ่งที่เติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับพระองค์ที่อิบารัตว่าจะต้องพึ่งพาคนผลักความบกพร่องจากพระองค์ ก็เท่ากับ ถ้าวาญิบสร้างมุมเกณฑ์หรือวาญิบทิ้งมุมเกณฑ์ ก็หมายความว่าอัลลอฮ์ยังบกพร่องไม่ใช่กามา เข้าใจนะครับ อ่านั่นแหละเลยมุศอนเนฟได้ตั้งสมมติฐานว่าถ้าเกิดเป็นวาญิบสร้างหรือวาญิบทิ้ง จะกลายเป็นเช่นนี้ ทีนี้ทำให้เราเกิดความอยากเก่งขึ้นมาเออจริงเว้ย อัลลอฮ์ทรงสมบูรณ์ไม่ได้เกี่ยวกับการสร้างเลย สร้างไม่สร้างพระองค์ก็สมบูรณ์อยู่ตรงนั้นแหละ อ่า เพราะการสร้างต่างๆมัคลุกต่างๆไม่ได้ให้ประโยชน์กับอัลลอฮ์แม้แต่น้อย เข้าใจนะครับ อ่านี่คือความสมมุติฐานที่จะก่อเกิดความยากเก่งขึ้นมา เช่นเดียวกันที่อัลลอฮ์สมมุติในกุรอานเมื่อกี้แหละ อ่า เมื่อสมมติโอ้ไม่ได้จริงๆ ทำให้เกิดความยากเก่งเป็นคัมภีร์ของอัลลอฮ์ เห็นไหมครับ ทำให้เกิดนาติยะห์ที่ถูกต้องและมีความแม่นยำและทำให้เราอยากเก่งขึ้นมา นั่นแหละคือผลของการตอบแทนสวรรค์ญันนะห์อันสถาพร ในวันอาคิเราะห์ ถ้าไม่อยากเก่งจะได้จะได้เข้าสวรรค์หรือล่ะ ใช่ไหมล่ะ อ่า อาดูเลขหกข้างนอก อ่า อยู่ข้างล่างข้างล่างนอกนอกของกรอบในกิตาบนะอยู่ข้างล่าง Katonyo nyo yang ampunyo karangan dan iaitu yakni yang menolakkan daripadanya ผู้ที่ผลัก daripadanya daripada Allah kekurangan itu ความบกพร่องนั้น อ่านี่ก็คือจะอธิบาย เมื่อกี้จากคำพูดข้างในที่ว่าถ้าพระองค์วาญิบสร้างมุมเกณฑ์หรือวาญิบทิ้ง ก็แน่นอนจะนำพาอัลลอฮ์จะต้องพึ่งคนผลักkekuranganก็เท่ากับอัลลอฮ์ยังไม่สมบูรณ์ อ่าซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะความเป็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงสมบูรณ์มาตั้งแต่วักตุกอเดมแล้ว อ่าต่อพระองค์ไม่ได้สร้างอะไรสักอย่างพระองค์ก็คือพระเจ้าอยู่ตรงนั้นพระองค์ก็สมบูรณ์อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ เข้าใจนะครับ อ่า เข้ามาดูข้างในต่อนะครับ Dan iaitu muslihat อ่าที่ว่า berkanok yang menolak kekurangan iaitu muslihat นั่นคือผลประโยชน์ อ่ากลายเป็นจะสมบูรณ์อัลลอฮ์นี้ก็ต้องอาศัยประโยชน์จาก มัคลุกที่พระองค์สร้างอ่านี่เป็นไปไม่ได้ หรือจะสมบูรณ์อัลลอฮ์จะต้องได้ประโยชน์จากฮุกกลมที่พระองค์วางไว้ก็เป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกัน Maka menyempurna ia dengan muslihat itu กลายเป็นและแล้วกลายเป็นสมบูรณ์ia ia Allah dengan muslihat itu ด้วยผลประโยชน์นั้น ก็กลายเป็น พระองค์พึ่งสมบูรณ์ ก่อนที่จะสร้างมัคลุกยังไม่สมบูรณ์นี่แหละครับกลายเป็นสติปัญญาไม่ยอมรับ อ่าเพราะถ้าแต่ก่อนไม่สมบูรณ์ในวักตุกอเดมและจะมาสมบูรณ์ในวักตุเอ็มกันนั้นบ่งบอกซัตอัลลอฮ์นั้นเป็นมุมเกน เป็นไปไม่ได้ที่ซัตอัลลอฮ์จะเป็นมุมเกนและซีฟาตของพระองค์จะเป็นมุมเกน เพราะความหมายคำว่ามุมเกน คือสิ่งที่เป็นไปได้สองทาง อ่าและทีนี้แต่ก่อนไม่สมบูรณ์พอมาสร้างมัคลุกสมบูรณ์ขึ้นมา นั่นคุณสมบัติมุมกิน เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งหลักคิดตรงนี้ สอดคล้องกับอายัดอัลกุรอาน ที่ว่าอัลลอฮ์ทรงไม่พึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากอาลัม และก็สอดคล้องกับตัวบทหะดีษที่รอซูลุลลอฮ์ว่า ต่อให้มนุษย์โลกกราบไหว้อัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว ก็ไม่ได้เพิ่มความแข็งแกร่งให้พระองค์แต่ประการใด เช่นเดียวกันต่อบนโลกใบนี้ ไม่มีใครไม่มีใครกราบไหว้อัลลอฮ์แม้แต่คนเดียว ก็ไม่ได้ทำให้อัลลอฮ์อ่อนแอแต่ประการใด นั่นจะบ่งบอกถึงคุณสมบัติ ของอัลลอฮ์ วาญิบัลวูญูด วาญิบมี ไม่ใช่ฮารอสมี อ่า ทุกสิฟัตของอัลลอฮ์ต่างเป็นสิฟัตวาญิบไม่ใช่สิฟัตฮารอส เมื่อเป็นสิฟัตวาญิบ แน่นอนจะต้องมีมาตั้งแต่เดิมมีไม่มีจุดเริ่มต้นมีในสภาพที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพิ่มไม่ได้ก็ลดไม่ได้ ถ้าเพิ่มได้มุมกินทันทีถ้าลดได้ก็มุมกินอีกเช่นกัน นี่แหละครับ เลยบรรดาวะลียุลลอฮ์ รู้ มะริฟัตเป็นอย่างดี เลยเวลาในแต่ละวันของเขานี้ อ่ะ เขาแสวงหาเขาหมดเวลาให้กับผู้ที่ทรงเดิมผู้ที่เป็นที่พึ่งจริงๆนั่นแหละเขาถึงซิกเกตได้เป็นหมื่นๆ ครั้งในแต่ละวัน อ่าซึ่งมันต่างกับเราเราท่านท่านคนธรรมดามะริฟัตมี แต่ความลึกซึ้งยังน้อย ในยี่สิบสี่ชั่วโมงหมดกับศาสนาไม่รู้จะได้สักสองชั่วโมงไหม ที่เหลืออีกยี่สิบสองชั่วโมงดุนยาคาบไปกินหมดเลย บางคนทั้งเดือนดุนยาคาบไปกินหมด ทีนี้จะมาพร่ำพร้อมจะมาร่ำร้องตอนที่ ลม หมด หมดลมหายใจวิงวอนดูอากับอัลลอฮ์ในหลุมฝังศพส่งกลับมาอยากกินแล้วเชื่อแล้วนู่แล้วนี่แล้ว หมดเวลาเสียแล้วตอนนั้น อ่า อ่ะดูต่อ Dan iaitu mustahil pada pada hak Allah Ta'ala นั่นก็คืออ่าอะไรนั้นก็คือการที่พระองค์นั้นต้องการมุสลิฮัตเพื่อmenyempurnakan zat Allah นะนั้น mustahil pada hak Allah Ta'ala, mustahil pada zat Allah Ta'ala, เป็นไปไม่ได้กับzat ของ Allah Ta'ala. อ่าอ่ามีเลขเจ็ดไอ้เหรออ่ะพี่น้องดูหลาเลขเจ็ดข้างนอกข้างล่างนะครับรองบรรทัดสุดท้ายข้างล่าง Katonyo nyo yang ampunyo karangan dan inilah และนี้แหละ artinya arti dan inilah ni kehendak yang kembali atas makhluk ผลประโยชน์ความต้องการ tupang yang kembali atas makhluk ที่หวนกลับไปสู่มัคลุก maksud daripada katanya ah maksud เป้าหมายจากคำพูด katanya nyo yang ampunyo karangan artinya arti kata ampunyo karangan kehendak ah ความต้องการซึ่งเราก็รู้อยู่ความต้องการนั้นเป็นไปไม่ได้อ่าก็ก็ตุปังนะอ่าก็คือต้องการประโยชน์นะอ่ามันเป็นไปไม่ได้กับอัลลอฮ์อิลัฮจนกระทั่งสิ้นสุดคำพูด Mentafsirkan katanya ได้อธิบาย katanya kata yang ampunyo karangan dan inilah และนี้แหละ maka tafsirnya tafsir yang ampunyo karangan ini tiada sunyi daripada nazar นี่จะไม่พ้นจะต้องพินิจพิจารณาถ้าเราไม่พินิจเราอาจจะไม่เข้าใจถ้าเราพินิจพิจารณาวิเคราะห์เราจะเกิดความเข้าใจและเกิดความยากินขึ้นมา Dan ibarat Syurqawi atas syarah Hudhudi และเป็นอิบารัตของชารกอวีบนชารฮุดฮุดีนั่นก็เป็นกิตาบอุซูลเหมือนกันชารกอวีแต่เป็นกิตาบอาหรับนะครับ <coughs> เนื้อหาก็ไม่ต่างอะไรจากเล่มนี้แหละเล่มนี้ยังยังเนื้อหามากกว่าอีกเพียงแต่ว่าเล่มนี้ยาวีปนอาหรับแต่นู้มันอาหรับล้วนๆ วกมาดูข้างในต่อ Dan inilah artinya, arti inilah ni kehendak faedah ความต้องการน่ะ faedah yang kembali atas makhluknya ที่หวนกลับบนมัคลุกของพระองค์ Iaitu นั่นก็คือ bahagi yang tiga pada akidah อยู่ประเภทที่สามเกี่ยวกับหลักอากีดะห์เกี่ยวกับหลักศรัทธา อะไรหลักอากีดะห์หลักที่สาม อ่าเดี๋ยวพี่น้องจะงงนะ อันแรกนู้ที่เราเรียน อิสติกนะ อ่าซิฟัตวาญิบ อ่าอิสติกนะ แล้วก็อิฟติกอรซิฟัตวาญิบซิฟัตมุสตะฮีล แล้วก็อันนี้ลำดับที่สาม ของเรื่องอากีดะห์ หมายถึง ประเภทที่สามที่มุกะลัฟจะต้องเรียนรู้ที่เราว่าฮารุสหนึ่ง ก็คือ ฮารุสที่จะทำหรือไม่ทำนั่นเอง อ่านั่นคือประเภทที่สามของอากีดะห์ หมายความว่าถ้าเราเรียนรู้ซิฟาตยี่สิบเข้าใจมุสตะฮีลก็เข้าใจ แต่ฮารุสหนึ่งนี้เรายังไม่เรียนหรือยังไม่เข้าใจ กลายเป็นภาคฟัรดูอีนวิชาอุซูลเราก็ยังไม่พ้นอยู่ดี ฉะนั้นฮารุสหนึ่ง ที่ว่าฮารุสจะสร้างหรือไม่สร้างเราก็ต้องเข้าใจ อ่า Dan iaitu barang yang harus pada hak Allah Ta'ala. Ah, ni บอกในนี้ก็บอกนั่นก็คือสิ่งที่ harus pada hak Allah Ta'ala ไม่ใช่อาศัยสิฟัตเดิม harus นะ harus นี่คือจะทำหรือไม่ทำนั่นคือ harus ไม่ใช่กอดรัต harus อิรอดัต harus อิลมุ harus ไม่ใช่ สิฟัตอัลลอฮ์วาญิบทุกสิฟัต อ่าที่ harus ที่ว่านี้ จะสร้างหรือไม่สร้างนั้น harus แล้วแต่พระองค์ อ่า ได้แล้วแหละ Bermula Maha Suci Allah daripada gharar. Hmm. Musannif yang อธิบายละเอียดจริงๆเลยนี่ อืม สุดท้ายนี้ขอพระองค์อัลลอฮ์ประทานความเข้าใจแด่ทุกท่านนะครับ และขอบคุณทุกแรงสนับสนุนจะมากหรือน้อย ดารุลมะริฟะห์เดินหน้าต่อไป และให้พระองค์อัลลอฮ์ ประทานความจำที่ดีแก่พวกเราและเปิดกว้างริสกีที่ฮาลาล และให้สุขภาพพลานามัยที่ดีอายุยืนยาวเราจะได้สะสมความรู้และสะสมความดี และให้พระองค์ปกป้องพวกเรา ลูกศิษย์เราทุกคนนี้แหละและบุตรหลานของพวกเรา ให้ห่างจากไกลจากจากแนวทางดอลาละห์ ซึ่งเป็นหนทางที่น่ากลัวนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์วัลลอฮุอาลัม